อันนี้เท่าไหร่จ๊ะ
3 ตำลึงจ้ะ
3 ตำลึง ฉันเอาอันนี้จ้ะ
จ้ะ ขอบใจจ้ะ
ได้ข่าวว่าพระเจ้าลุงทรงโปรดให้สร้างตำหนักไทยให้มันอยู่ใช่ไหม เชอะ ตั้งแต่เกิดมา ไม่เคยเห็นลูกสาวเจ้าเมืองขึ้นคนไหนได้รับพระราชทานถึงปานนี้เลย
สงสัยจะทรงพระหลงเอามากๆเลยพระเจ้าค่ะ
หลงเข้าไปได้ยังไง อายุคราวหลานปู่ขนาดนั้นทุเรศ
รีบไปสิอีมังฉุน มัวมองอะไรอยู่เล่า
มองคนไทย มีเจ้าหญิงไทยมาเที่ยวตลาดด้วย
อ้าวเฮ้ย เจ้านเรศ พาพี่สาวมาเที่ยวตลาดทั้งทีอะ ทำท่าให้มันดีหน่อยสิ
ทำยังไงเหรอเจ้าพี่
ข้าเห็นแล้วอะรำคาญตาว่ะ เดินถือดาบอารักขา ทำอย่างกับเป็นคนสำคัญซะเต็มประดา ถึงจะเป็นลูกเจ้าเมืองก็เถอะ แต่ถ้าเป็นลูกเจ้าเมืองขึ้นแล้วก็ นางก็ไม่ผิดอะไรกับคนสามัญหรอก
ที่ข้าคุ้มครอง ก็เพราะพี่ข้าเพิ่งมาอยู่แปลกถิ่น เกรงว่าจะมีคนพามาล่วงเกินเอา
เอ๊ะ พูดอย่างนี้ฟังดูพิกล จะว่าใคร ใครเป็นคนพาล
พาพี่กลับเถอะ อย่าไปต่อคำกับเขาเลย มันไม่ควรฆ่ากันหรอก
แปลว่าอะไรไม่ควรค่า บอกมานะเจ้ากับข้าใครมีค่ามากกว่ากัน
ไม่เห็นจำเป็นต้องถาม ก็เห็นกันอยู่ชัดๆอยู่แล้ว เจ้า เป็นธิดาถึงพระเจ้าอังวะ ข้าต้องไปสู่ขอถึงจะได้เป็นชายา แต่นางนั่น ถึงจะเป็นเจ้าหญิงไทยก็เถอะ แต่พ่อของเขาก็ยกมาให้เปล่าๆเหมือนได้เป็นของแถม
จะดีก็แต่ได้เป็นนาง นางอะไรนะเพคะ
นางสนม ไม่ใช่สิ นางบำเรอต่างหาก
เจ้าพี่ ดูหมิ่นข้ายังพอทน แต่ลบหลู่เกียรติพี่สาวข้าเช่นนี้ ข้ายอมไม่ได้
ทำไม เจ้าจะทำอะไรข้า เจ้าคงอยากจะอวดเพลงดาบ ให้ชาวหงสาดูงั้นเหรอ ดี งั้นมาสู้กับข้า ข้าจะลองอวดฝีมือให้ชาวหงสาได้ดูกัน ไอ้เฉลย เจ้าเล่ห์ เจ้าบังอาจทำร้ายข้าถึงเลือดเชียวเหรอ
อภัยเถอะที่ข้าไม่ได้ให้เกียรติเจ้าพี่ เพราะเจ้าพี่มันหลู่เกียรติพี่สาวข้าก่อน กลับเถอะพี่หญิง อยู่ไปก็ไม่คุ้มค่า อย่างที่พี่หญิงว่าจริงๆ
เป็นไงมั่งอะ ลุกไหวไหมพระเจ้าค่ะ
ไม่ต้องมายุ่งค่ะ